เวรกรรมโดนเข้าแล้ว
ไม่เป็นไรพวกเราขนมสกูบี้อยู่ตรงนั้นเองอะ
โอ้โหฮะ หนมแล้วพี่ แล้ว รู้ไม่รู้ไม่รู้
สกูบี้เร็วเข้า
สกัดเจ้าหมาไว้
สู้ๆสกู๊ปเรารู้นายทำได้อะ
เลย
ระวังสกูบี้
ไงสกูบี้ถึงได้ เฮ้ยอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
ถ้าหากจำไม่ผิดแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในโคลอสเซียมของยุคโรมันน่ะ
โคลอสเซียมเหรอ
ที่เขาเตะบอลกันน่ะเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอกในยุคโรมันโบราณคนมาโคลอสเซียมกันเพื่อดูอะไรหลายแบบหลายประเภทน่ะ
พวกกีฬาพวกคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่อันนั้นก็ด้วยนะแต่ที่ขึ้นชื่อสุดก็คือใช้ที่นี่เป็นสนามให้คนสู้กับสิงโตไม่ให้โดนกินน่ะ
สู้สิงโตเหรอ
แต่ดูมันร้างแล้วล่ะ
พูดถึงเรื่องกินไม่เห็นมีหนมสกูบี้ติดมาจากด่านดวงจันทร์เมื่อกี้นี่เลย
โธ่
ไม่เป็นไรนะสกู๊ปเดี๋ยวมันคงจะมีเคาน์เตอร์ให้เราทวงถามแหละ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เส้นขาวๆนี่มีไว้ทำไมเหรอ
แบบเหมือนช็อกเลยอะ
ไวรัส
ฮะ
ขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันสู่เลเวลสองซึ่งต้องลำบากยากเย็นขึ้นเล็กน้อยแต่ก่อนอื่นขอแนะนำให้รู้จักกับทีมยาวของเราก่อน
ดูท่าไอ้เจ้าผีพวกนี้จะชอบสะสมกระดูกเนื้อว่าไหมสกู๊ป
ไม่ต้องห่วงนะแค่ผี gladiator แค่นี้เอาอยู่
ต่อไปพบกับแมสคอตประจำทีม
ขนมสกูบี้อยู่ที่สิงโตแน่
ขอบอกรู้สึกไม่อยากหม่ำหนมสกูบี้ขึ้นมาก็วันนี้แหละ
คิดเหมือนกันเลย
หัวแหลมมากสกูบี้
เร็วเข้าแช็กกี้ แช็กกี้
เอาเอา
เป็นอะไรมากไหมแช็กกี้
ไม่อะแต่อีลุงตุงนังไปหมดเลย
ไม่รู้เรื่อง
หัวแหลมอีกแล้วสกู๊ป
ขอบคุณ
ยาซิ่งขึ้นอีกสกูปเร่งอีก ไงติดเทอร์โบเลยสกูบี้
เยี่ยมมากๆจัดการเกรเดเตอร์ไปเราจัดการสิงโตเอง
แล้วไอ้ที่ว่าจัดการน่ะมันยังไงเหรอ
ยืมแจ็คเก็ตหน่อยสิ
แต่เพิ่งถอยมาเลยนะเนี่ย
เดฟนี่
เออให้ก็ได้ อ่ะ
รู้ไม่ใช่สีแดง แต่ก็ต้องเอาละ มาเลยเจ้ากระทิง เอ้ยสิงโตมาเลย โอเล่
โอ้เสี่ยงไปหน่อยไหมอะ
มีวิธีแล้ว เอ้ย
มาเลยเจ้าสิงโต ว้าว
เอาเลย
เยี่ยมเลยสาวๆ